สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนครอบครัวพร้อมหน้าทำพิธีเก็บอัฐิ “หมอกระต่าย หลังฌาปนกิจเมื่อวานนี้ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนายแพทย์อนิรุทธสุภวัจริยากุลบิดาของแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุลหรือ “หมอกระต่าย พร้อมครอบครัวมาทำพิธีเก็บอัฐิหลังฌาปนกิจเมื่อวานนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาพระสงฆ์หนึ่งรูปได้ทำพิธีสวดบังสุกุลก่อนที่นายแพทย์อนิรุทธภรรยาและลูกสาวคนเล็กจะขึ้นไปเก็บอัฐิร่ำไห้ก่อนนำอัฐิพร้อมรูปภาพลงมาทำพิธีบริเวณศาลาและทำบุญอุทิศส่วนกุศลด้านนายแพทย์อนิรุทธได้กล่าวว่าเรื่องการลอยอังคารจะมีการคุยกันในครอบครัวอีกครั้งเพราะโดยพื้นเพทางครอบครัวตนเป็นคนจังหวัดตราดอาจจะมีการนำไปลอยที่ทะเลตราดคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนหน้าหลังตรุษจีนอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณ “หมอกระต่าย อีกครั้งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ